เขา take take ให้เจ้านายผมแล้วเจ้านายผมก็ซื้อ วันแรกที่ผมเข้าไปในคาสิโนที่นั่นนะฮะ ผมเดินดิ่งเข้าไปเลยในห้อง game room จำได้เลยกูจำติดตา เข้าไปในห้อง game room เลยเข้าไปหาไอ้ผู้จัดการที่เป็นชาว รัสเซียหรือไงสักอย่างเนี่ยแต่เสือกพูดไทยได้ ผมก็เดินเข้าไปดิ่งๆแล้วไปถามมันเลยบอกว่าเฮ้ย ตอนนี้ไอ เป็นเสมือน <laughs> เลขาของเจ้านายแล้วกูอยากจะรู้อ่ะผมก็เดินเข้าไปผมก็บอกว่าผมอยากจะรู้ว่า คาสิโนนี่มันโกงได้ไหม พอจังหวะแม่งก็มีล่ามแล้วก็มีมีไอ้รองจากไอ้หัวหน้ามันที่เป็นรัสเซียที่คุมคาสิโนอยู่ข้างในอ่ะแม่งเขาก็มาเล่าให้ฟังว่า อ่ะมาคุยกันบอกโกบอย เมื่อก่อนเขาเรียกโกบอยอยู่นะไม่ใช่โกบอยคัดโกบอยโกบอยเขาก็บอกว่าโกบอย ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรากู้เงินเนี่ยโกบอย ร้อยละห้าร้อยละสามร้อยละห้า ร้อยละสิบต่อเดือนนี่เฮี้ยมากแล้วนะ เขาเล่าให้โกบอยฟังงี้ แล้วเขาก็บอกโกบอยว่า โกบอยรู้ไหมไอ้คาสิโนเนี่ยไอ้บาคาร่าที่เล่นกันอยู่เนี่ย นะครับ ปกติเรากู้ร้อยละห้านี่ต่อเดือนแม่งก็ดอกโหดเรียบร้อยแล้ว แต่ ไอ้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 บาคาร่าเฮี้ยเนี่ย มันกินนะครับแทงสองฝั่งสีเขียวสีแดงถ้าคุณแทงแดงคุณได้เต็มถ้าคุณแทงเขียวคุณเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าถ้าเกิดคุณแทงหมื่นหนึ่งคุณจะต้องเสียดอกให้มันห้าร้อยบาทเขาบอกว่า ไอเนี้ย แค่สามนาทีในการ เปิดไพ่ แค่นั้นก็คือดอกเบี้ยมหาศาลแล้ว แล้วเขาพาผมไปดูในห้องเก็บ ห้องเก็บชิปอ่ะ ผมไม่เคยเห็นห้องเก็บชิปอะไรที่แบบว่าไอ้เหี้ยชิปแม่งเยอะมากผมให้ดู หลักการเนี่ยนะผมจะให้ ชิปจะคล้ายๆแบบเนี้ยคล้ายๆเคสโทรศัพท์ผมแบบนี้เนี่ยนะ มันจะเล็กลงหน่อย ชิปตัวเนี่ย หนึ่งล้านบาท โอ้แม่เจ้า ไอ้เหี้ยชิปชิปหนึ่งเนี่ยขนาดเนี้ยหนึ่งล้านบาทเขาบอกมึงจะเอาอะไรมาสู้ แล้วเขาเปิดเซฟให้ผมดูโอ้โห มันเขาบอกมันคือกุศโลบาย เหรียญเหรียญเหรียญเนี่ยเหรียญนะครับเหรียญของเอ่อ หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยปกติถ้าพวกคุณทุกคนเล่นเล่นบาคาร่าหรือเล่นแทงป๊อกเด้งกันอะ โทษทีนะแค่คุณเอาแบงค์ห้าร้อยใบหนึ่งแทงอะใช้เงินสดสดแทงอะ เชื่อใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมเลยนะแต่กุศโลบายของเขาคือพวกคาสิโนพวกเนี้ย มันจะใช้เหรียญเหรียญหนึ่งเหรียญเท่ากับเงินห้าหมื่นไอ้หนึ่งหมื่นบาท คุณจะรู้สึกว่าเหรียญพวกนั้นแม่งไม่มีค่าเหี้ยอะไรเลยมันก็โยนไปแล้วก็แทง นั่นคือกุศโลบายที่ทำให้คุณหมดตัว ผมก็มาถึงบอกว่าเออจริงว่ะ แม่งเราถ้าเราโดนดอก แค่ร้อยละห้าต่อเดือนนี่ก็ชิบหายแล้วนะ แต่นี่คือดอกแม่งร้อยละห้าต่อสามนาทีของมันที่มันกินเราอ่ะ เขาบอกว่าให้ดีอ่ะ เขาเองเขาเห็นมาหมดแล้วไอ้พวกเสียไอ้พวกเสียเสียทั้งหลาย ไอ้พวกที่ชอบเล่นการพนันทั้งหลายสุดท้ายแม่งก็ผูกคอตาย คือไม่สวยอ่ะไม่เคยมีใครได้ ไม่เคยมีใครได้ รวยจากการพนัน แต่โกบอยก็บอกอ้าว แล้วเจ้าของล่ะไม่รวยเหรอเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่า โทษโทษโทษทีเขาบอกว่าไม่มีใครรวยจากการพนันนอกจากเจ้าของโกบอยก็บอกว่าอ้าว ไอ้เหี้ยแล้วเจ้าของไม่งั้นนะถ้ามึงรวยจริงทำไมมึงต้องมาขายขายเจ้านายผมถูกไหมคาสิโนเขาบอกว่า เจ้าของเนี่ย เจ้าของเก่าเนี่ยได้เงินเป็นหมื่นล้านและเอาเงินไปใช้ในทางที่ผิดไปบริหารจัดการที่ผิด นี่เขาเล่าให้โกบอยฟังเขาเอาเงินไปบริหารการจัดการที่ผิดมันก็เลยทำให้เงินเขาอ่ะขาดสภาพคล่อง